วงแชมเบอร์มิวสิค ประวัติความเป็นมาของวงแชมเบอร์มิวสิคนะคะ วงดนตรีประเภทแชมเบอร์มีความเป็นมายาวนานมากนับตั้งแต่ต้นทศวรรษที่ 14 หรือยุคกลางเป็นต้นมา ได้มีการผสมวงซึ่งพบในบทเพลงโมดักหรือเมดิกัน ซึ่งเป็นบทเพลงขับร้องค่ะ นับตั้งแต่กลางทศวรรษที่ 14 จนถึงต้นทศวรรษที่ 16 เครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายและเครื่องลมได้เข้ามาบรรเลงร่วมกับการขับร้อง Webster Dictionary ได้ให้คำจำกัดความของคำว่า Chamber Music ไว้ว่า Instrumental music suitable for performance in a chamber or a small audience hall ซึ่งศาสตราจารย์ไขแส สุขวัฒนะ แปลเป็นภาษาไทยว่า ดนตรีประเภทบรรเลงด้วยเครื่องดนตรีที่เหมาะสำหรับแสดงภายในห้องโถง หรือสถานที่ที่จุผู้ฟังได้เพียงจำนวนน้อย หรือจะเรียกดนตรีประเภทนี้ว่า แชมเบอร์มิวสิค เป็นดนตรีของนักดนตรี ดนตรีของมิตรสหาย และดนตรีในหมู่เพื่อนฝูงค่ะ สมัยแรกๆของวงดนตรีประเภทนี้เหมาะสำหรับการบรรเลงในบ้านคฤหาสน์ของขุนนาง หรือห้องที่จุผู้ฟังได้เพียงจำนวนน้อย ซึ่งผู้จัดงานมีแขกพอประมาณ ต่อมาวงแชมเบอร์มิวสิคได้เล่นในโถงที่มีขนาดใหญ่ และในที่สุดต้องเล่นในคอนเสิร์ตฮอลล์หรือสังคีตสถาน อย่างเช่น ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เป็นต้น การฟังดนตรีประเภทแชมเบอร์มิวสิคต้องมีความรู้ความเข้าใจเช่นเดียวกับการฟังดนตรีคลาสสิกทั่วๆไปค่ะ เนื่องจากดนตรีประเภทนี้นะคะ มีเพียงผู้เล่นไม่กี่คน ฉะนั้นเสียงที่ออกมาจะยิ่งใหญ่มโหฬารหรือมีพลังอย่างวงออเคสตราก็ทำไม่ได้ค่ะ ลักษณะเด่นของวงดนตรีประเภทนี้นะคะ ก็คือเสียงดนตรีที่แท้จริงสำหรับด้านคุณภาพของการเล่นนั้น ผู้เล่นต้องใช้ความสามารถอย่างเต็มที่ ผู้ใดเล่นผิดพลาดก็จะได้ยินอย่างเด่นชัดเลยค่ะ ความถูกต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของดนตรีประเภทนี้ค่ะ
ประเภทของเครื่องดนตรี เครื่องดนตรีที่รวมกันเป็นวงแชมเบอร์มิวสิคนั้นนิยมแพร่หลาย ได้แก่กลุ่มเครื่องสายตระกูลไวโอลีน เพราะสุ้มเสียงของเครื่องตระกูลนี้ไม่ว่าจะเป็นไวโอลีน วิโอลา และเชลโลล้วนสามารถกลมกลืนเข้ากันได้เป็นอย่างดี
จำนวนผู้บรรเลงวงแชมเบอร์มิวสิค วงแชมเบอร์มิวสิคจะมีชื่อเรียกต่างกันออกไปตามจำนวนของผู้บรรเลง มีนักดนตรีตั้งแต่สองคนขึ้นไปจนถึงเก้าคน มีชื่อเรียกดังนี้ ผู้บรรเลงสองคนเรียกว่าดูโอ ผู้บรรเลงสามคนเรียกว่าทริโอ ผู้บรรเลงสี่คนเรียกว่าควอเต็ต ผู้บรรเลงห้าคนเรียกว่าควินเต็ต ผู้บรรเลงหกคนเรียกว่าเซ็กซ์เต็ต ผู้บรรเลงเจ็ดคนเรียกว่าเซปเต็ต ผู้บรรเลงแปดคนเรียกว่าอ็อกเต็ต และผู้บรรเลงเก้าคนเรียกว่าโนเน็ต